แนะนำสถานที่พักนะคะ สถานที่พักที่นี่ เอ่อ รู้สึกว่าจะชื่อ Orchid House นะคะ ดีมากๆดูได้ ข้างหน้าเป็นห้องโถง เป็นห้องคล้ายๆกับห้องนั่งเล่นของบ้านนะคะ ก็ อันนี้มีพี่หนีนอนอยู่ เป็นห้องโถงใหญ่ มีเก้าอี้โซฟาให้เรียบร้อย มีโต๊ะ มี เอ่อ ทีวี โคมไฟ โอ้ย ก็ ก็จะแบ่งเป็นห้องสองห้อง ห้องนอนสองห้องนะคะ ก็คือห้องนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนี้ละกัน เพราะว่าพี่มดอยู่ ห้องนู้นหมอนองอยู่ก็น่าจะหลับแล้ว หรืออ่านหนังสืออยู่ก็อย่าไปกวนเขาดีกว่า ดูห้องนี้ดีกว่า ปิ้ง
ทำไมจ๊ะ
แอบถ่ายวิดีโอ
แอบถ่ายเขาทำไม
<laughs> ห้องนอน นอนสบายไหมคะ
สบายดีค่ะ work สุด
<laughs> work สุดๆ ถ้าตอนเราไปทัศนศึกษาแล้วเจออย่างนี้เนาะ โอ้โห แจ่มอ่ะ
ๆแจ่ม
คือมีโทรศัพท์
อืม
มีโทรศัพท์ด้วย แล้วก็มีแบบ
เนี่ยเห็นไหม
โต๊ะ
โต๊ะ
โต๊ะเครื่องแป้งอย่างด
เครื่องแป้งอย่างเตียง
ีเตียงดีมาก
มีตู้ โอ้โหมีโต๊ะวางของ
ด้านนี้ ออกไปมีวงมีวิวอะไรให้ดูเรียบร้อย แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ใหญ่บิ๊กเบิ้ม แหมมีเสื้อ เสื้อสีดำแขวนกันเรียบร้อย มีแอร์เปิดได้แบบแป๊บเดียวเย็น มีโต๊ะให้นั่งทำเขียนกระดาษอะไรเรียบร้อย
กิจกรรมเยอะมาก
เก้าอี้สวยงามแบบอลังการงานสร้าง แล้วก็
นี่ไงเชิญทางนี้
อ้าวหมอนองอยู่แล้วเหรอคะ ข้างนอกยังมีอีก ไมโครเวฟก็มี ไมโครเวฟก็มี แล้วก็ตู้เย็นก็มี ชั้นสำหรับทำอาหารทำกับข้าว ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องมีหมอนองอยู่
เชิญดูเลยค่ะ
อุ้ยแจกันอลังการ อันนี้ อ๋อ ห้องนี้กว้างนะ นี่มีโต๊ะให้นั่งด้วย โต๊ะให้นั่ง มีตู้ โอ้ นี่แจกันสุดอลังการ อืม
หมอน้องอ่านหนังสือ
โอ้ ตู้เสื้อผ้าสุดยอดแล้ว ต่อไปห้องน้ำ ห้องน้ำก็สุดยอดค่ะ มีสวิตช์ <laughs> เหมือนที่อื่นนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวปิดให้หมอน้องก่อนจะได้เงียบๆ แล้วก็ ห้องน้ำอลังการ ดูค่ะ ในห้องน้ำมีพัดลม อ่างล้างหน้า โอ้โห เป็นไงเนี่ย อ่างล้างหน้าแบบสุดยอดแล้วอะ อื้อหือ นะ อ่ะ กระจก ก็เป็นกระจกปกติอะนะ ชักโครกเป็นยังไง อื้อหือ ปรับได้สารพัดอย่างหรือเปล่า อ่าไม่นะคะ เป็นแบบกดธรรมดา แต่ว่ามัน มันเป็นชักโครกที่ใหญ่มากอะ อืม อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ มี ฉากกั้นด้วย ฉากกั้น อืม แถวเลย โอ้โห ที่อาบน้ำคือแบบตุ่มเยอะมาก คิดว่าถ้าถ้าเห็นแต่เครื่องนี้นะคะ จะคิดว่าเราอยู่ประมาณว่ายานอวกาศไปดาวอังคารหรือเปล่า คือแบบตุ่มเยอะไปไหนนะคะ ลองมาดู ตุ่มเยอะมาก ที่บ้านในตังเรียกว่าตุ่มนะคะ ถ้าภาษาไทยกลางเรียกว่า ปุ่ม คือแบบว่าสามารถอาบดันได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ คนนะคะ ก็แบบเป็นอะไรที่ประทับใจมาก คือ คือว่ามันใช่อะค่ะ คือว่าเยี่ยมเลย สุดยอดเลย พี่หนีบอกว่าสุดยอดเลย คือแบบ ให้อยู่เดือนนึงก็อยู่อะค่ะ อืม มีที่เก็บรองเท้า มีแบบว่าถังขยะอะไรเรียบร้อย สวยงามประทับใจสุดๆ